เอามาดูโควิดวันนี้นะโควิดวันนี้ ยอดล่าสุดเมื่อวาน 22 เมษายน 64 นะ ยอดติดเชื้อโควิด114 ล้านเฮ้ย144 ล้าน5แสนกว่าวันเดียว8แสนกว่า ยอดเสียชีวิต3ล้านกว่า นะประเทศไทยเราอยู่อันดับ105ลดลงอีกหนึ่งอันดับ นะยอดติดเชื้อสะสม 48,113 รายที่ต้องช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันเลยนะเนี่ย ไม่มีจากต่างประเทศ ในประเทศนะเพิ่มในประเทศ 1,370 ราย คัดกรองเชิงรุก100 รายนะรักษาหายเพิ่มอีกนะ477 รายเสียชีวิตเพิ่มอีก7 รายไม่น้อยเลยนะอ้าวคนไทยเราต้องช่วยกันเด้อกำลังระบาดหนักตอนนี้ร่วมด้วยช่วยกัน นะกำลังระบาดหนักเลยตอนนี้ต้องระมัดระวังนะ ร่วมด้วยช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกันจริงๆรอบนี้หนักต้องร่วมมือกันอย่างจริงเลยจึงจะเอาอยู่รอบนี้หนัก อ้าวจากมติชนออนไลน์มาดูข่าวที่น่าสนใจ สะพรึงอินเดียติดโควิดทะลุ รายวันทะลุ 300,000 ตายเกิน 2,000 นะต่อวันโอ้อินเดียนี่หนักเลยตอนนี้ ทั่วโลกโอ้รับวิบากกันหนัก นะข่าวสดออนไลน์ ตำรวจกัมพูชางัดมาตรการไม่ไหวพร้อมหวดคนฝ่าฝืนหลังโควิดระบาดหนักว่างั้นนะ ถือไม้เรียวเลยนะถือไม้เรียวเลยนะโอ้ตำรวจนี่ต้องเอา หวายเลยนะ ใช้ไม้หวายหวดเลยนะตีก้นเลยนะ คนฝ่าฝืนโควิด <laughs> ก็ดีก็ช่วยกันทำไปกันแต่ละประเทศก็มีบทของใครของใครเนาะ หาทางนะโควิดมันร้ายอ่ะก็ต้องหาทางแก้ไขเอาประเทศไหนก็ใช้มาตรการของตนของตนไป เรียนรู้ไป จะเห็นการดิ้นรนขนขวายของแต่ละประเทศแต่ละประเทศ มา ที่จะต้องหยุดยั้งโควิดให้ได้ ตามภูมิของตัวเอง อ้าวแนวหน้านี่ความแก่ไม่มีอีกแล้วโอ้นั่นแปลว่าอะไรกลายพันธุ์ อ๋อมันเขาโฆษณาของกินเขาอันนี้คนละอย่าง อันนี้โฆษณานะเนี่ยฮะ โฆษณาไอ้ต้นอะไรนั่นเนี่ยไอ้อะโวคาโดอะโวคาโดแม่นึกว่าออกข่าวความแก่ไม่มีอีกแล้วคนละอย่างนะ นะเขาโฆษณาอะโวคาโดอะโวคาโดก็ผลไม้ชั้นดีอันนึง ผลไม้ชนิดหนึ่งก็กินดี อ้าวกลายพันธุ์อีก นะอิสราเอลพบโควิด -19 กลายพันธุ์มีอัตราติดเชื้อสูงกว่าเดิม 45% เห็นไหม วิบากร้ายจากการอยากได้ดังใจหมาย จากกิเลสคือการอยากได้ดังใจหมายนี่มันจะทำให้เกิด เรื่องร้ายได้ทุกเรื่อง โควิดก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยใครไม่ลดนี่โควิดก็จะกลายพันธุ์เชื้อก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยแล้วก็เรื่องภัยร้ายต่างๆจะมาก ต้องลดกิเลส จึงจะลดโรคได้ลดภัยร้ายได้แนวหน้า มหาลัย ในสหรัฐพบโควิด -19 กลายพันธุ์ตัวใหม่เอาอีกแล้ว วันติดเชื้อนานขึ้นเห็นไหม มันโอ้ยคนที่เสพกิเลสเนี่ยดูไปเถอะอาจารย์ถึงบอกว่าดูไป คนที่เสพกิเลสนี่ไม่หยุดไม่หย่อนนี่นะเสพไม่หยุดไม่หย่อนนี่จะ วิบากร้ายก็จะมากขึ้นมากขึ้น เรื่องเลวร้ายจะมากขึ้นมากขึ้นเลย จะเห็นเลยทุกเหลี่ยมทุกมุม นะแต่ถ้าลดกิเลสนี่ก็จะโอ้เชื้อก็จะลดความ รุนแรงความก้าวร้าวลงไปอะไรอะไรก็จะลดลงไปหมดนะ ลดกิเลสแล้วสิ่งเลวร้ายมันจะลดลง สิ่งดีจะเพิ่มขึ้นเสพกิเลสสิ่งเลวร้ายจะเพิ่มขึ้นสิ่งดีจะลดลงเป็นสัจจะ นะ PPTV HD 36นะช่อง36คลัสเตอร์จากไทยไปลาวสองหนุ่มไทยแอบข้ามฝั่งเที่ยวผับลาวโอ้ตายละว่า นักศึกษาสาวลาวและสองหนุ่มชาวไทยลักลอบข้ามฝั่งเที่ยวผับลาวก่อนสร้างคลัสเตอร์โควิดนครเวียงจันทน์นี่เอาแล้วอบายมุข นะสถานบันเทิงอบายมุขนี่ ไปกระจายเชื้อไปถึงลาวแล้วเห็นไหมล่ะ อบายมุขมันจึงบาปมาก เป็นหัวหน้าแห่งความพินาศชิบหายที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ความพินาศชิบหายมากบาปมากแรงมาก นะเป็นอย่างนี้ นะsanook .com ปาร์ตี้วันเกิดพริตตี้ จับผู้ร่วมงาน53รายมีคนติดโควิดอยู่ด้วยตำรวจวุ่นเสี่ยงทั้งโรงพักว่างั้นเห็นไหมล่ะมันยุ่งไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย ยุ่งจริงๆแนวหน้า คลัสเตอร์ ปฏิบัติธรรมโอ้ปฏิบัติธรรมด้วยวุ่นเชียงใหม่เจอคลัสเตอร์ใหม่สถานปฏิบัติธรรมติดเชื้อโควิดรวดเดียว42รายนี่ก็ต้องระมัดระวัง สถานปฏิบัติธรรมนี่ถ้าไม่ระมัดระวังกันจริงๆนี่ติดกันได้ง่าย นะก็ต้อง ระมัดระวังกันทีเดียว นะยุ่งกันเลยนะเนี่ยโอ้โหที่เชียงใหม่ด้วยนะเนี่ยโอ้ไม่ได้ไกลเลยนะที่เชียงใหม่ นะ นำรถพยาบาล นะรับตัวแม่ชีและผู้ปฏิบัติธรรมทั้งชายหญิงที่สถานปฏิบัติธรรมชื่อลานธรรมนำสุขนะ ตั้งอยู่ในซอยไข่มุกตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ตรวจพบว่าผู้ที่อยู่ในสถานปฏิบัติธรรมดังกล่าวติดโควิด -19 แล้วจำนวน 42 ราย จากทั้งหมด 45 รายโอ้ติดกันหมดเลย ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ โดยอีก3รายอยู่ระหว่าง รอผล2ราย นะ อยู่ระหว่างรอผล2รายไม่ติดเชื้อ1รายเพราะงั้นเอา นะก็ต้องระมัดระวังนะ เราต้องล็อกดาวน์กันให้ดีนะล็อกดาวน์กันให้ดีป้องกันกันให้ดีนะ ล็อกดาวน์ให้ดีป้องกันให้ดี แนวหน้า จันทบุรี จันทบุรีละสัมจันทบุรีบวก22มาจันทบุรีละสัมผู้ป่วยปกปิดข้อมูลต้องปิดตึกโรงพยาบาลกักตัวหมอบุคลากรจ้าละวันเวรกรรมโอ้ยนี่แหละนี่แหละเห็นไหมล่ะเนี่ย ปกปิดข้อมูลนี่นะ ผิดศีลนี่สร้างภัยเยอะแยะไปหมดเลยนี่เห็นไหมล่ะ เนี่ย โอ้โหต้องกักตัวเจ้าหน้าที่ก็เดือดร้อนกันหมดสิกระทบผู้ป่วยอื่นไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมล่ะไปเที่ยวไปทำอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ ไปทำอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรก็เลยไม่อยากเปิดเผย พอไม่เปิดเผยก็เลยนั่นแหละติดกันจ้าละวันเลย วิบาก รอบนี้นี่โหดจริงๆโควิด โหดไปโหดเพราะว่าอบายมุขโหดเพราะว่ากิเลส Post Today พิษโควิดศิริราชขาดแคลนเลือดทุกหมู่วอนผู้มีสุขภาพดีบริจาคช่วยผู้ป่วยเห็นไหมเดือดร้อนกันไปหมดเลยขาดเลือดเลยทีนี้ แย่กันไปหมดเลย นะ เนี่ยพิษโควิดนี่หนักเลยเอ้าท่านใดจะร่วมด้วยช่วยกันก็เชิญ TOPNEWS สาวป่วยโควิดต้องดูแลตัวเองแถมช่วยดูแลคุณยายห้องข้างๆด้วยโอ้ ตาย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  ถ้าหนูหายจากโรคนี้เราคงไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้วนะ เนี่ย โอ้นะ ทำไมล่ะเนี่ยนะ อ้าวก็ว่าไปเนาะก็ต้องดูแลกันนะ คุณยายห้องข้างๆติดโควิดอ๋อคุณยายก็ติดหนูก็ติดก็เลยติดด้วยกันนะก็เลยดูแลกันซะเลยเอาช่วยกันไปดีแล้ว คุณยายห้องข้างๆติดโควิดเราก็ติดเนาะติดด้วยกันเราช่วยดูแลคุณยายทุกอย่างตรวจไข้วัดความดันการเต้นของหัวใจป้อนยาเช็ดตัวรายงานพยาบาลอาการคุณยายและ อาการเราด้วยพาไปเอ็กซเรย์ปอดด้วยกันสู้ๆนะคะคุณยายลูกคุณยายรออยู่นะหนูคงทำหน้าที่แทนลูกคุณยายได้แค่เวลานี้เพราะไม่มีใครสามารถเข้ามาเยี่ยมได้ว่างั้นโอ้โห โอ้อ้าวช่วยกันช่วยกันคนไทยมีน้ำใจช่วยกัน นะ ไทยรัฐออนไลน์ชาวบ้านที่พิษณุโลกร่วมกันปลูกผักปลอดสารพิษเก็บขายสู้โควิด สู้วิกฤตโควิดระลอก3อ้าวสู้สู้สู้ให้กำลังใจให้กำลังใจ มันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละนะ ถูกทางแล้วถูกทางแล้ว มติชนออนไลน์ โคกหนองนาออนไลน์พช.เปิดแพลตฟอร์มออนไลน์โคกหนองนาพัฒนาชุมชนพัฒนาคุณภาพชีวิตตามทฤษฎีใหม่เอาเลยนะช่วยกันคนละไม้คนละมือเลยนะช่วยอะไรกันได้เอาเลยถูกทางแล้วถูกทางแล้ว ช่วยกันเลยถูกทางแล้วนะ ช่อง7ไฟป่าภาคเหนือเริ่มกลับมาหลังสภาพอากาศร้อนและฝนขาดช่วง เอาอีกแล้ว นะพออากาศร้อนมาฝนขาดช่วงก็เผากันอีกแล้วโอ้ภาคเหนือก็มีวิบากของภาคเหนือเหมือนกัน นะเอาช่วยกันช่วยกันแก้ไข ช่วยกันหน่อยช่วยกันแก้ไข เท่าที่ทำได้เต็มที่เท่าที่เป็นไปได้นะ ได้เท่าไหร่ก็สุดฝีมือของแต่ละท่านแต่ละท่าน นะ มา